มาสวัสดีจ้าพี่น้อง มาน้องบีแกงเห็ด ใส่บักบวบ แกงเห็ดใส่บักบวบ สิใส่อันนั้นเล่นตำปลา
ฮะ
ต่อไปเอาตำปลาอยู่พี่น้องไม่กินข้าว
เอ๊ะ กันใส่ใส่ตำปลาใส่
บ่เจ้ากับใครกินโลด
ยับแล้วกูหักกระต้ม
หิวข้าว
กูหักกระต้ม
สั่นแล้ว
เลย เอาแซ่บตัวละบี แซ่บตัวละบี
อู้ปอกก่อน เอาย่างไปเอาถ้วยไปปรุง เอา เฮ้ย ไข่ได้บ้าง
อ๋อ
เอา ไม่กิน
เอ๊ะ ม่วน
เอาตำปลาพี่น้อง เมื่อวานถามหาเราสั้นแล้ว
อืม
กินเอาส่วนบีไปใส่ละ
นี่
มา ได้ตำปลาพร้อมมื้อนี่
นี่นะ
อืม
เหลียติด ไม่ต้องถอดออกนะ
ไปหยัง
แก้วเป๊ปซี่ ซื้อเป๊ปซี่
มันสิเผ็ดแต่ใส่หลายๆ เดี๋ยวก็เผ็ด
กินไม่ได้จ้ะ
อืม
ว่าปลาไม่หยอดหรอ จ้ะ
อ๋อ
เพื่อ เบาหวานขึ้นเปล่า ครับ
จำแล้ว
ทานครับ
นะ
มันมีตกอื้อ
อ๋อหึมๆอยู่นี่แหละ
ถ้าอีตู้เฉยๆเนี่ยมากมี
เนี่ยมันใช่การมันอยู่ในตู้เย็น
หย่อนมันก็มีแต่ มันหอม
ประเดี๋ยวมันหัวมันต้องเผ็ดเผ็ด
อืม
ใส่ผักขา
มันเป็นเห็ด เมาเมื่อให้ตายเลย
อืม แกงเห็ดก็ฮ้อน
แกงเห็ดหอดมัน
ออกก็หัว
แซ่บอยู่
อืม
อืมมันข้างหน้าห้อง แหล่อยู่
ตก
ข้างหลังก็เท่ลงตัว
อืม
งามนิดหน่อยมาก ห้องผักขา
ใช่กินมาแห้ง ใช่ใช่กินแห้งนะ
อิหยัง
มะขาม แบบฝนครับ เจ้าน้ำขึ้น ไหนเขา
ก็น้ำมันมันแตกอยู่นั่นเด้มันก็ลงมาหาเฮาคือเก่าเนาะ
บอก มีนี่ก็จมต่อท่าน
ฝนเฮาบ่นี่ดอกแต่ว่าทางอื่นมันไหลมา
หนอง
เตาถ่านอยู่
อืมหมองคง
ทางโค้ง
อืมมันมันเคยท่วมอยู่แล้ว
อืมอืม อืมหอม
ทางอื่นไหลบ่เซามันก็ท่วมคือเก่า
บอกว่าอืม
แม่น
อืมตกแล้ว ตกท่าน
โอ้เป็นจั่งใดสิมาท่วมเฮาเนาะซ้ำเนี่ย
อืม
อืม
เขาเจ้าระบายน้ำมาซื่อ
อืม มา
ตราบใดเขื่อนบ่ปล่อยพร้อมกันบ่ท่วม
ปล่อยหัวสอบขันมันบ่แตก
เกินกระฉินปล่อยเฮาจึงสิท่วมเฮา
แม่นคือปีนั้น
อืมขันมันแตกมันขาดถ่วง
ปีนั้นมันท่วมมันนั่นปล่อยหลายเขื่อนเด้
อืมอืมแต่นี่
เขาเจ้าย้าน
อ่างเก็บไอ้นี่ขังมันจะจกไม่แก้มนี่ก็ท่านได้เตรียมอยู่ มันนอนอืมถ้าบอลท่านมีน้ำน้ำท่านได้เตรียมอยู่ งานยังไม่เต็ม
อืม ครับ
เผ็ดมันฮ้อน
หวานไม่กินก็ตำมะฮุ่งมัน
อืม
แก้มลิงมองเจ้าบอกว่ามันเต็ม ก็คิดว่ามันเต็ม
อืม ต้นเขาเขาเขา เอาอันนี้ไหมเหรอ โอ้ยตึมตำตึมตำสิออกพรรษาได้อพี่น้อง
ยายนก
เวลาสิออกพรรษา
ยายนกยายอะไรนกไม่หาเราบ้านเขาไม่
อะไรนก
อ๋อ
เขาแล้วบ่เกิด ปั่นว่างบ้านก่อนเราเลยลงเขาเลย ไม่หา ให้ จิบพล นี่เกิดปั่นวัน
เฮ็ดยามใดก็ได้กินคือเก่าเขาคันมีน้ำ
อืม อ่าเราเออปลาดัน
แม่น คันมีน้ำทันคือเก่ายามใดก็ได้
นะกระดับขึ้นมา นี่ไง อ่าเออใส่หน้าปังว่ะสามเดือน
แม่น
เจ้าของกันเจ้า
อืมเขาอีหยังก็เขาเอิ้น
เอาหน้าก่อน
เขาหน้าปังสามเดือนอืม
บ่
พี่แม่นี่หรอเขาหน้าปัง
ไปพร้อมกันเนาะ เกี่ยวเลยบัดนี้
อืม ระหว่างสองปีเหรอห้าปีหกเดือนหน้าปังสามเดือน
ไก่คล้องพร้อม
พ่อเขาบ่สูบหรอกว่ามีประดับ หรือมาหอนห้องมันได้สู่บาดาลแล้ว ไหลแห้งหมดทั้งหมด
ดูดีมีบาดาลเอาบาดาลเอาของสบายกว่า
บาดาลเนาะ
ดีกว่าเอาน้ำมันคล้อง
อืม อืมข้ามมืออัดใส่แล้วมันดีมาก
อืม ผู้นี้ก็แย่งกันผู้นี้ก็แย่งกัน มันหลายคน
บาดาลเล่าหกสิบเมตร งานมันมันก็เถอะมันเลิก ใส่เครื่องเจาะเนาะข้ามเมือก
อืม เอาไปไปก่อนพี่น้องมากินข้าว แซ่บๆน้ำกันมื้อนี้ ได้ตำปลาคนใหญ่ต้มไข่พร้อมตั้งแกงเห็ดขอบพระคุณหลายๆมื้อนี้สวัสดีจ้าพี่น้อง